เกมรับดีๆก็ต้องเกมรุกดีๆต้องมาจากเกมรับดีๆก่อนเนาะ เพราะฉะนั้น เกมรุกเกมรับเนี่ยลงมาช่วยกันก่อน ผู้กันครูต้องการให้ผู้การเล่น
ดูนะว่ากำลังใจ
หรือว่าผู้การจะเล่นด้านข้างแล้วลงมาช่วยเกมรับ เล่นหน้า เมื่อกี้เราไม่ได้อยู่ข้างหน้าเลยนะเอาใหม่ นะครับนะ ได้นะครับสลับกันเนาะ นะ ขออย่างหนึ่งปีของเรา ก็กล้าพี่เอ็ม กล้าคอบอลหน่อยบอลมาปุ๊บเราเอาบอลอยู่ให้นิ่งก่อนแล้วก็
สนามล่าง ฮะ
turn เข้าใจไหมพี่เอ็ม
สนามล่างตอน9 โมงอย่าง
เข้าใจก่อน นะครับเอาบอลลงให้นิ่งแล้วก็มีเวลาจังหวะ turn ยิงให้ก่อน
9 โมง
turn ให้ turn เข้าใจก่อน
เอ้ย
มองดูให้เร็ว
รุ่น10 ปีหรือเปล่า
รับบอลเราต้องมองดูแล้ว
รุ่น10 ปีหรือเปล่า
อย่ามัวแต่มองเข้าใจก่อน
สนามล่างมันเป็นรุ่น 10 ปีหรือเปล่า
นะครับคู่นี้ จับตามองให้ดี จับตามองให้ดี
สนามล่างกับ10 ปีเหมือนกันรุ่น12 ปีแข่งตอนบ่ายนะดูโปรแกรมมื้อนี้นะ
เช้าตอนบ่ายเลยครับ
12 ปี
เจ๊ผมดูกระดาษนะไม่เข้าใจผมไปดู
ดูดีนะรุ่น 12 ปีนะรุ่น 12 ปีมันจะ
นะครับส่วนคู่ที่สองครับ
เนี่ยเหรอ
เดี๋ยวดูว่า
2 โมง
12 ปีช่วงบ่ายนะ
B96 จากหนองคำใต้นะครับ
ช่วงเช้าจะเป็น
B96
นี่ เห็นไหมเห็นไหม
จะเจอกับทางด้านของทีม
ดูโปรแกรมเนี่ย รุ่น10 ปีมันจะมี2สนามพร้อมกัน
สปีดฟุตบอลนะครับจากเชียงรายนะครับสปีดฟุตบอลจากเชียงราย
B9 โฮมจูเนียร์
ฮะใช่
ดู วันนี้หลายท่านต้องการจะซื้อ ดูครับไม่ว่าจะเป็นขนมนะครับขนมยากิ
ครับผมตอนนี้ก็
ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ
มาวางแผนแก้เกมกันสักเล็กน้อยครับตอนนี้เราแข่งไปแล้วแมตช์ที่ 1นะฮะหนองเลงไซอะคาเดมี่ของเราก็แพ้ให้กับSONGLOMไปด้วยสกอร์0-1ก็ถือว่า
ลูกเฟส กับข้าว บริการเต็มที่
ทำผลงานได้ดีอยู่นะฮะ แพ้แค่1ลูกนะเดี๋ยวเรามาดูแมตช์ที่2ในการแข่งขันของหนองเลงไซเราจะมาแข่งในสนามล่างส่วนจะเจอกับทีมอะไรนั้นเดี๋ยวคอยติดตามใน
เดี๋ยวทางด้านของครูนั้นก็ส่งรายชื่อนะครับตอนนี้รายชื่อของผู้เล่นมาแล้วครับ ของเบอร์
คลิปต่อไปครับตอนนี้ให้โค้ชเคน
มาแล้วนะครับส่งรายชื่อ
ได้ วางกลยุทธ์ปรับแผนกันหน่อยนะฮะ
เราทำงานไปด้วยนะครับที่เกมการสด สามล่างนะครับกิติคุณอะคาเดมี่
และนี่ก็เป็น นี่ครับ ผู้ปกครองที่มา support พวกเรานะครับสวัสดีครับนี่ครับ นี่ครับของเรามีกองเชียร์มาด้วยนะครับ
เอาละครับมาดูว่าเกมนี้บีเก้าโฮม
นี่ฮะ
โอ้โห
เมื่อกี้นี่ลุ้นกันโอ้โหโดนไป1ลูกนี่ถือว่าเยี่ยมแล้ว
เอาละฮะจังหวะ
คิดว่าน่าจะโดนหนักกว่านี้เนาะ นี่ครับด้านล่างก็กำลังแข่งขันในคู่ที่2กันแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราไปติดตามหนองเลงทรายกันต่อในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ